สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นสีชมพูสีที่น้องที่ผมจะพูดถึง วันนี้ชอบนะครับแล้วก็น้องคนนี้เนี่ยออกจะพิเศษสักหน่อยนะครับเพราะว่าตัวของน้องเองเนี่ย ยังไม่ได้เข้ามาเป็นเข้ามาใช้นามสกุลของ โฟร์ตี้เอท Group ต่อท้ายชื่อเล่นของน้องนะครับแต่ผมก็ เอ็นดูน้องมากๆแหละนะครับเอ็นดูมาตั้งแต่น้องปรากฏตัว ครั้งแรกต่อหน้าสาธารณชนแล้วนะครับ ก็ หลังจากนั้นก็ตามน้องมาเรื่อยๆตลอดนะครับแล้วก็รู้สึกว่า ถ้าน้องมีอัปเดตเคลื่อนไหวอะไรก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังตลอดนะครับอ่ะ ดูข้างหลังเสื้อก่อนดีกว่านะครับว่าชื่ออะไร อ่าเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากน้องเบลนะครับชื่อนามสกุลจริงไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าน้องยังไม่ได้บอกนะครับอดีตสมาชิก ไม่ใช่ อดีตแคนดิเดตรุ่นที่ห้าของวง BNK โฟร์ตี้เอท นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่า อย่างที่บอกไปตอนต้นแหละว่า รู้สึกเอ็นดูน้องแบบปรากฏตัว ครั้งแรกต่อหน้าสาธารณชนแล้วนะครับดูหน้าตาน่ารักมากๆน่ารักคล้ายผมเลย นะครับแล้วก็พอมีโอกาสได้ พูดคุยกันได้เจอน้องตัวจริงๆเนี่ยโอ้โห น้องสดใส สดใสมากๆนะแบบโอ้ทำไมเด็กคนนี้ดูสดใสเวลาพูดนี่แววตาเป็นประกายเลยแล้วก็ เอ่อ ในส่วนของเวลาน้องมาไลฟ์เนี่ยโอ้โห เติมความสดใสให้ผมไปเต็มๆเลยนะครับคือ ทรงคล้ายๆพี่นิวอะแบบเดียวกันเลยมานั่งดูผมดูแล้วผมรู้สึกแบบเออ น้องพูดแต่เรื่องดีๆพูดพูดแต่สิ่งดีๆตลอดนะครับก็ ทำให้ผมสงสัยเหมือนกันนะว่าเอ้ยทำไมเด็กคนนี้เขาถึงแบบสดใสได้ขนาดนี้ทั้งที่ ผมว่าชีวิตน้องมัน มันก็ต้องเจออะไรหลายอย่างที่เข้ามารบกวนทำให้หงุดหงิดใจทำให้ อ่าขุ่นเคืองใจอยู่บ้างแหละแต่ทำไมเด็กคนนี้ ถึงมีพลังบวกถึงมีความสดใสออกมาให้เราได้เห็นตลอดเวลา แบบนี้นะครับพอศึกษาข้อมูลของน้องไปเรื่อยๆเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่า ผมว่าน้องมีวิธีเติม เติมเชื้อไฟให้ตัวเองนะครับในในรูปแบบของน้องที่ อาจจะเฟลอาจจะดาวแล้วก็ ทำให้ตัวเองสดใสขึ้นมาได้นะครับอย่างแรกที่ผมสังเกตเห็นเลยก็คือ น้องเบลเนี่ย <coughs> ไป ไปเที่ยวบ่อยมากนะ คือดูจาก ไอ จี ของน้องดูจาก story ไอ จี story ดูจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ย น้องไปเที่ยวบ่อยมากอะไม่ว่าจะเป็นเที่ยวต่างประเทศนะครับ ไปเวียดนามไป อะไรก็ว่ากันไปนะครับ หรือว่า ในประเทศเนี่ยก็เห็นน้องไปเที่ยวอยู่บ่อยๆนะครับ ล่าสุดที่ น้องเพิ่งลงรูปไปเนี่ย ก็เป็นรูปที่น้องไปเที่ยวทุ่งทานตะวันแล้วก็ถ่ายรูปมานะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นงาน หรือว่ายังไงแต่ก็คือถือว่าไปเที่ยวแหละนะครับ ซึ่ง จริงๆน้องถ่ายตั้งแต่เดือนมกราและเพิ่งจะมาลงตอนนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไร แต่ก็เท่าที่เห็นก็คือน้องไป เที่ยวอยู่ตลอดเวลาเที่ยวธรรมชาติอะไรพวกนี้ผมก็รู้สึกว่า เออ เวลา ไปอยู่กับธรรมชาติเนี่ย มันก็ทำให้ ให้ อะไรอะชีวิตของเรามันดูสดใสขึ้นนะ อันนี้ผมก็พิสูจน์ได้ด้วยตัวเองแหละนะครับ ช่วงก่อนผม ตอนที่ผมไปเชียงใหม่อะไปดู stage วันเกิดน้องปิ๊งเนี่ย ผมก็ไปเที่ยวแม่กำปองก่อนแล้วแบบรู้สึกว่าโอ้โหพออยู่กับ ธรรมชาติอยู่กับน้ำตก อยู่กับอากาศเย็นๆ แล้วผมแบบ fresh มีความสุขขึ้นมี มีพลังในการกลับมาสร้างสรรค์ผลงานดีๆ มากขึ้นนะครับ กลับมาสดใสมากขึ้นเนี่ยผมก็ว่า เนี่ยการเที่ยวเนี่ยก็คือเป็นการเติมพลังชั้นดีของน้องเบลเลยนะครับ <coughs> นั่นคือหนึ่งอย่าง ส่วนอีกหนึ่งเรื่องเลยก็คือการเลือกทำงานอดิเรกที่น้องชอบนะครับ ซึ่งอันเนี้ยสังเกตมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ จากไลฟ์ของน้องหรือว่าการลงรูปหรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนกันนะครับ น้องจะชอบไป คาเฟ่ แล้วก็ ไปไม่ใช่คาเฟ่ที่กับร้านกาแฟที่นั่งกินกาแฟธรรมดา น้องไปร้านที่แบบ เขามีกิจกรรมให้ทำก็คือการวาดรูปนะครับ น้องก็ น่าจะชอบการวาดรูปมากๆอะพวกรูปสีน้ำสีอะไรก็ไม่รู้ว่าผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ แต่ เท่าที่เห็นคือน้องมา มา น้องร่วมทำกิจกรรมเนี้ยมาหลายครั้งแล้วนะครับ ทั้งไลฟ์ให้ดูหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็จะเห็นเลยว่าน้องไปที่ ร้านกาแฟเพื่อวาดรูปอยู่ตลอดนะครับ อย่างในไลฟ์ล่าสุดเนี่ยน้องก็เอารูปที่น้องวาดมาโชว์ด้วยนะครับ ก็ ก็ผมว่าอันนี้ก็เป็นเป็นวิธีที่เติมความสดใสให้ตัวน้องได้ได้อย่างดีนะ เพราะว่า เวลาเราทำงานอดิเรกที่เราชอบอะเราจะมีสมาธิอยู่กับมันมากๆ แล้วก็ลืมเรื่อง ที่เครียดเรื่องที่ผิดหวังเรื่องที่เข้ามาทำให้ขุ่น ข้องหมองใจไปไปหมดเลยอะแล้วก็สมาธิก็จะมุ่งอยู่กับการ ทำในสิ่งที่เราชอบให้มันสำเร็จนะครับ ผมก็มองว่า ไอ้ตรงนี้แหละคือวิธีอีกหนึ่งวิธีที่น้องเบล เลือกที่จะทำเพื่อ เติมเชื้อไฟแห่งความสดใสให้แก่น้องนะครับ คือพอทำสำเร็จอ่ะรูปมันออกมาสวยออกมาดีเนี่ยก็มีความสุขใช่ไหมครับ แล้วก็ <coughs> ลืมเรื่อง เครียดเครียดต่างๆออกไปได้นะครับก็ถือว่า เออเด็กคนนี้เขาเขามีวิธีเติมเชื้อไฟให้แก่ตัวเองได้อย่างดี มากๆนะครับประทับใจมากๆเลยแล้วก็ อีกหนึ่งวิธีที่ผมว่า เป็นวิธีการเติมเชื้อไฟ ให้แก่น้องเบล ให้กลับมาสดใสได้อย่างดีที่สุดเลยแล้วมันเป็นวิธีที่ผมว่าแฟนคลับของน้องเบลก็ก็อยากให้น้องทำตรงนี้ตรงบ่อยๆนะครับก็คือการที่น้องมาไลฟ์ ทาง ไอ จี หรืออาจจะมีอย่างอื่นมา เรื่อยๆนะครับก็ คือ ต้องบอกว่าไลฟ์ของน้องเบลอะมีความเป็นเต็มไปด้วยความสดใส มากๆนะในในมุมมองของคนที่เข้าไปดูเป็นที่เป็นแฟนคลับของน้องอะผมสังเกตเลยว่าไลฟ์ของน้องสดใสมากๆแล้วน้องก็ ก็ใส่ใจ ในคอมเมนต์ต่างๆที่พิมพ์เข้าไปหาน้องน้องอ่านทุก ทุกข้อความเลยคือแบบอ่านแล้วก็ไล่ตอบทีละคนทีละคนทีละคนซึ่ง เออผมผมเห็นแล้วอย่างนี้แล้วแล้วแล้วผมรู้สึกรู้สึกดีจังอะว่าเด็กคนนี้เขาดูใส่ใจใส่ใจแฟนคลับของน้องมากๆนะครับ แล้วก็ผมก็มองว่าไอ้วิธีการอ่านของคอมเมนต์ของน้องเนี่ยแหละมันเป็นการเติม เชื้อไฟเชิมเติมพลังแห่งความ สดใสให้แก่น้องให้ให้พุ่งขึ้นมากๆนะครับเพราะว่าแต่ละคอมเมนต์เองเนี่ยก็แน่นอนคนที่เข้าไปอ่ะ <coughs> มีแต่คนที่รักเบลทั้งนั้น เอ็นดูเบลทั้งนั้นแล้วก็จะพิมพ์ข้อความดีๆส่งให้น้องชื่นชมน้องให้กำลังใจน้องหรือแซวน้องอะไรก็ว่าไปด้วยความรักแล้วก็เอ็นดูน้องพอน้องอ่าน น้องก็จะรู้สึกว่า เออ มีคนชมเรานะมีคนรักเรานะมีคนเอ็นดูเรานะ แน่นอนธรรมชาติมนุษย์อยากให้ทุกคนเอ็นดูอยากให้คนรัก ต้องการความสนอกสนใจจากผู้คนอยู่แล้วน้องอ่านแล้วน้องก็รู้สึกรู้สึกดีก็ทำให้ เขาเรียกว่า น้องก็จะดู สดใสขึ้นนะครับนี่ก็เป็นวิธีเติมความสดใสให้กับชีวิตของน้องนะครับก็คือโดยการเลือกทำในสิ่งที่ ดีๆนั่นเองนะครับแล้วก็การไลฟ์เนี่ย มันก็ทำให้อ่ะในในทางอ้อมนะมันก็เหมือนเป็นการ สร้างฐานแฟนคลับเอาไว้ในอนาคตด้วยนะครับ เพราะว่า ผมผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเนี่ยตอนนี้เขามีประกาศ รับสมาชิกรุ่นที่หกแล้วเปิดออดิชั่นแล้วซึ่งตัวของน้องเบลเนี่ยเท่าที่คุยกันก็คือความใฝ่ฝันของสูงสุดของน้องคืออยากเป็นสมาชิก ของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับซึ่ง ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าความคิดน้องเปลี่ยนไปหรือยังแต่ก็คิดว่าน่าจะยังไม่เปลี่ยนนะครับน้องอาจจะลงส่งใบสมัครแล้วก็ได้ตอนนี้อาจจะอยู่ในช่วงของ การฟิตซ้อมฝึกฝนส่วนตัวอยู่อะไรก็เป็นได้นะครับแต่ผมเชื่อว่า เนี่ยสิ่งที่น้องทำสะสมมาแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้น้อง ดู สดใส ดูน่ารักมีทัศนคติที่ดีแล้วก็ใครเห็นก็จะเห็นว่าเด็กคนนี้มีพลังบวกอยู่ตลอดเวลาซึ่ง ผมว่า คณะกรรมการเขาก็น่าจะมองสิ่งนี้แหละว่าเขาไม่ได้อยากได้เก่งที่เด็กที่เก่งที่สุดแต่เขาอยากให้เด็กที่ สดใสพร้อมที่จะสร้างความสุขให้แก่ผู้คนใน ฐานะไอดอล สี่สิบแปด เป็นหัวใจของ สี่สิบแปด Group นะครับผมว่า ถ้าน้องเบลสมัคร น้อง คู่ควรกับการได้ใช้นามสกุล นามสกุล บี เอ็น เค สี่สิบแปด ต่อท้ายชื่อเล่นของน้องจริงๆนะครับก็ เอาใจช่วยแล้วก็เอาใจช่วยหนูในทุกความฝันอื่นๆของหนูด้วยนะจ๊ะอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ